สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำเป็นตัว นี้เป็นผ้าห่มแล้วก็มีฮูดนะคะ My Melody มารีวิวให้ดูกันค่ะ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบกับตัวผ้าคลุมมีฮูดอันเก่าด้วยนะคะ ที่เป็นตัว My Melody เหมือนกันเนาะ อันนี้เบสซื้อมาจากช็อปซาริโอนะคะ ในราคาเซลล์อยู่แล้วนะ ก็คือราคานี้เลยทุกคน เป็นแปดร้อยห้าสิบบาท เบสว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะถูกเลยสำหรับเบสนะคะ แลกกับการที่เราจะได้เป็นผ้าคลุมมีฮูดสักอันหนึ่งอะทุกคน แล้วมันก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ของทางซาริโอด้วยนะ เขาก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถที่เราจะทำเขาเนี่ยเป็นหมอน เป็นหมอนสำหรับนอนรองคอได้เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเราเปิดเขาออกมาเนี่ย ชึบชึบชึบเนี่ยเขาก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะคะ ที่โอ้ลายน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ เดี๋ยวเบสพลิกด้านนี้ให้ดูกัน ลายเขาก็จะเป็นแบบมีความเป็น My Melody นะคะ แล้วก็เป็นตารางตารางเนาะ ทีนี้นะคะทุกคนฝั่งนี้เดี๋ยวเบสเอาให้ดูนะคะ ฝั่งมุมของเขาเนี่ย ชึงมันไม่มีกระดุมหมอ อ้าว คิดว่ามันจะเหมือนอันเก่านะคะ คิดว่าอันเก่าเนี่ยจะมีกระดุมแล้วก็สามารถติดได้ อันนี้คือติดไม่ได้นะคะ แต่ก็โอเคนะ มันก็สามารถเป็นผ้าห่มเป็นอะไรได้นะ ทีนี้นะคะ เวลาเราใช้งานเขาเนาะเราก็แค่ นี่ พาดเขามาด้านหน้านะคะ แล้วก็ใส่เป็นหมวกแบบนี้ เดี๋ยว <laughs> มันลังเบสอะค่ะ ใส่เป็นหมวกแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็อ้อมนะคะ ตัวผ้าเนี่ยมาคลุม มาคลุมเอาไว้แบบนี้นะคะ ก็คือผืนเขาใหญ่นะทุกคนเนี่ย ขนาดเบสเป็นคนตัวใหญ่อะเบสยังสามารถที่จะห่มเขานะคะ รอบเนี่ยรอบตัวได้เลยนะ แล้วก็ใช้เรียนหนังสือบนโต๊ะนะคะ หรือใช้ทำอะไรก็ได้นะ เวลาแอร์หนาวๆอากาศหนาวๆนะ คือเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างกับตัวเก่าตัวนี้อยู่นะ คือตัวเก่าตัวนี้เนี่ยเบสก็เคยทำรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงเนาะ อันนั้นเนี่ยก็สามารถไปดูได้ แต่ว่าตัวเก่าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะ คือสีของเขาเนี่ยจะมีความซีดกว่าทุกคนเห็นไหม สีซีดแล้วก็โบอันนี้เนี่ยจะเป็นโบแบบเขาจะมีสีสันที่สดใสกว่าใช่ไหมสีฟ้า ส่วนตัวนี้เนี่ยโบเขาเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ แทบจะกินไปกับตัวฮูดตัวนี้เลย แล้วก็ราคาเขาเนี่ยเท่าที่เบสจำได้นะคะ น่าจะราคาเดียวกันเลย น่าจะแปดร้อยห้าสิบบาทที่เบสซื้อมาเนาะ แล้วก็ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือ ผืนผ้าเนี่ย อันเนี้ยจะมีความเป็นขนขนกำมะหยี่กำมะหยี่นะ แต่ว่าตัวคอเก่าเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแบบ เป็นขนที่มันสั้นกว่าทุกคน ความนุ่มเนี่ยตัวคอลเลกชันเนี้ยเนี่ยจะนุ่มกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คอเก่าเนี่ยเขาจะมีถุงมือมาให้ด้วยนะเวลาใส่อ่ะ คือเราสามารถใส่เป็นถุงมือ My Melody แบบเนี้ย แล้วก็มีมือเป็นสีชมพูอ่ะกันหนาวได้ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้เบสเผลอทำกับคอนี้นะคะ ก็คือเบสคิดว่าตรงมุมเขาอะมันจะมีเหมือนกับห่วงอะค่ะ ติดติดเขาเข้าด้วยกันเนาะ ไหนอะห่วงอยู่ไหนอะ ไม่ใช่มุมสิตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีเป็นกระดุมอะค่ะกับห่วง แบบ สามารถที่จะร้อยเขาแล้วก็ติดเขาเข้าด้วยกันนะนะนี่ไม่มีนะ เท่าที่เบสดูก็คือแบบ ไม่มีเลยนะคะ เป็นผ้าแบบเปล่าๆเลย อืม แต่ว่าถ้าให้เบสรู้สึกความชอบนะ เบสจะชอบตัวนี้มากกว่านะคะ ตัวคอลเลกชันนี้มากกว่า ที่เขาออกมาตอนนี้เนาะ คือแบบลายผ้าอะไรอย่างงี้ก็สวยกว่านะคะ แล้วก็ตัวผ้าก็นุ่มกว่าด้วย สีสันก็สดใสกว่านะ สาวก My Melody เนี่ย ถ้าหากจะซื้อตอนนี้เนี่ย ก็จะมีแต่คอลเลกชันนี้แล้วนะคะ คอเก่าก็คือเบสซื้อมาแบบ สี่ห้าปีคุยเกินอีก น่าจะตั้งแต่สมัยเบสอยู่มหาลัยอะค่ะ น่าจะแบบโห <laughs> หกเจ็ดปีได้แล้วนะคะ ตัวนี้คือเก่ามากเลย ตอนนี้ก็จะมีขายแต่ตัวนี้นะ แล้วก็ที่เบสเห็นนะคะ จะมี character คือจะมีคิตตี้ มีชินามอน แล้วก็ My Melody นะคะ มีสามคอลเลกชันด้วยกันนะ ก็สามารถไปเลือกดูได้เลย แต่เบสก็เลือกเป็น My May มา เพราะว่าเบสเป็นคนชอบสีชมพู ถ้าคิตตี้มันจะเป็นแดงๆ ชินามอนมันก็จะเป็นขาวไปเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนในการเลือกซื้อตัวผ้าคลุมมีฮูด My Melody ของ Sanrio นะคะ เบสขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย